วัตถุดิบอุปกรณ์ หนึ่ง แตงกวา สอง พริก สาม กระเทียม สี่ น้ำตาล ห้า เกลือ หก น้ำส้มสายชู เจ็ด โหล แปด ชาม วิธีทำนะคะ หนึ่ง ต้มน้ำใส่หม้อรอจนเดือด สอง เทน้ำใส่ชามที่เตรียมไว้ สาม ใส่เกลือลงไปตามที่เราต้องการ คนให้เกลือละลาย สี่ ใส่น้ำตาลลงไปตามที่เราต้องการ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลาย ห้า ใส่น้ำส้มสายชูลงไปตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน หก พักรอน้ำดองเย็น เจ็ด แกะเปลือกกระเทียมออก แปด เรียงแตงกวาใส่โหล เก้า ใส่พริกกับกระเทียมลงไปในโหลดองแตงกวา สิบ เทน้ำดองแตงกวาที่พักทิ้งไว้ใส่ลงไปในโหลดอง สิบเอ็ด ปิดฝาให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์